สวัสดีค่ะ Boss on Money Coach ตัวแทนประกันชีวิต AIA และโค้ชสอนสร้างตัวตนบนออนไลน์ YouTube Boss on Money Coach ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ในเรื่องของ NLP Course Webinar ของโค้ชโอป้านะที่ทำให้ออนได้ตื่นรู้ วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะเกิดมาจนไม่มีต้นทุน แต่การเกิดมาจนนั้น เราไม่มีสิทธิ์เลือกหรือเราเลือกไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถเลือกได้นั่นก็คือการที่เราเนี่ยฝังรากความคิดของเราใส่ความคิดใหม่ ๆ ของเราเข้าไป วันนี้ถ้าเราอยากกินส้ม เราก็ต้องปลูกส้ม นั่นก็คือเปลี่ยนถ่ายความคิดวันนี้เราเกิดมาพ่อแม่ไม่รวยใช่ว่าเราจะรวยไม่ได้ ใส่ความคิดใหม่ และวางแผนตั้งมั่น เจตจำนงหรือมุ่งมั่นที่จะทำให้เป้าหมายของเราประสบความสำเร็จ เขียนเป้าหมายที่เราอยากประสบความสำเร็จสิ่งที่เราอยากจะเป็นมากที่สุดหนึ่งสิ่งนั้น แล้วเขียนออกมาว่าทำไมฉันจึงคู่ควร และทำไมฉันจึงจะได้ในสิ่งที่ฉันอยากจะได้หนึ่งข้อในข้อนั้น และตัวออนเองก็เขียนความต้องการไว้ที่เรียบร้อยแล้ว แล้วออนก็เขียนได้มากที่สุดสำหรับว่าเอ๊ะทำไมฉันจึงคู่ควรกับเป้าหมาย หรือว่าความตั้งมั่น หรือว่าเจตจำนงสิ่งที่ฉันอยากจะให้มันเกิดขึ้นได้ วันนี้เราจะไม่รู้อะไรเลยหากเราไม่ยอมที่จะเปลี่ยนตั้งแต่รากความคิดของเรา ความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้หากเราไม่เปลี่ยนตั้งแต่ความคิด หรือว่ารากความคิดนั่นเอง คนรวยเขารู้เคล็ดลับนี้ เขาจะเปลี่ยนความคิดจากรากความคิดของเขาแล้วผลเมื่อไหร่ก็ตามถ้ารากความคิดเปลี่ยนผลมันจะออกมาเป็นดั่งที่เราต้องการที่เราปรารถนา ดังนั้นสิ่งที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เพียงแค่เราใส่โปรแกรมใหม่ ๆ อะไรก็เป็นไปได้ และเราก็สามารถทำมันได้เริ่มจากการที่เราเปลี่ยนเพียงความคิดแล้วมุ่งมั่นที่จะทำมันให้ประสบความสำเร็จ ฉันมุ่งมั่นที่จะรวยขอบคุณโค้ชโอป้ามากๆนะคะ สวัสดีค่ะ